วันนี้เรามาเที่ยวคาเฟ่แมวที่ไม่ลับย่านฝั่งธนกันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า Indi Cat Cafe อยู่บนถนนสิรินธรจะขับรถมาก็ได้ หรือจะนั่ง MRT ก็ลงที่สถานีสิรินธรจากนั้นต่อพี่วินมอไซค์มาลงหน้าร้าน หรือจะมาทางรถเมล์ก็มีป้ายรถเมล์ถัดจากหน้าร้านไปนิดเดียวค่ะ ร้านมีแพ็กเกจหลายราคาเพื่อเข้าไปเล่นกับแมวนะคะ แต่วันนี้เราเลือกแบบจ่าย 200 บาทไม่จำกัดชั่วโมง แล้วเราก็สั่งกาแฟแก้วหนึ่งจะได้ดีดแข่งกับแมวที่นี่ค่ะ ก่อนเข้าไปหาน้องๆ เราก็ล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็สวมถุงเท้าพลาสติกที่ร้านให้มาค่ะ อันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ทางร้านบอกว่าปกติมีแมว 30 ตัว แล้ววันนี้มีน้องใหม่แกะกล่องมาเพิ่มอีก 1 ตัว รวมเป็น 31 ตัว พอเปิดประตูเข้าไป โอ้พระเจ้า นี่คือทุ่งแมว เรามาดูแมว หรือมาให้แมวดูกันเนี่ย แล้วแต่ละตัวไซส์ถังแก๊สทั้งนั้นค่ะ น่ากอดสุดๆ กระโดดกันแต่ละทีเนี่ยพื้นแทบยวบเลยนะคะ ที่นี่เราสามารถซื้ออาหารและขนมเพื่อเปย์น้องๆได้ค่ะ และถ้าใครมีอาหารมีขนมก็จะฮอตประมาณนี้นะคะ น้องกินได้ตลอดไม่หยุดเลยค่ะ เหมือนเมื่อวานทำ IF มาทั้งวัน คือหนูจะไม่กินพี่ๆเขาใช่ไหมลูก เคยรู้มาว่าแมวมักจะสนใจกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าน้องๆจะพากันมาสำรวจกระเป๋าของเรากันขนาดนี้ จนกระทั่งเราเหลือบมาเห็นป้ายนี้ค่ะ ใช่ใช่ไหมนายนี่เอง ช่างเป็นคาเฟ่แมวที่มีเอกลักษณ์จริง ๆ ค่ะ น้องๆส่วนใหญ่จะเป็นเครือญาติกันนะคะ เราสามารถใส่ใจกับลำดับวงตระกูลของน้องๆ ได้ที่ชาร์ตนี้ จากนั้นเรามาเดินทักทายเด็กๆกันค่ะ เริ่มจากไม่เด็กก่อนนะคะ นี่คือคุณปู่เบอร์ลิน เป็นขาใหญ่เป็นจ่าฝูงเป็นต้นตระกูล ตอนนี้อายุ 18 ปีแล้วนะคะ ส่วนนี่ยายใจเริงจินนี่สนใจเฉพาะผู้ชายเราเดินไปทักก็เลยหลับโชว์ซะเลย
ค่ะ ตอน
นั่นเธอหรือเปล่าครุกแชงเห็นเธอนั่งนิ่ง
ฉัน
ๆ อยู่ตรงนั้นมันนานมากแล้วนะ นี่คือเฟรดดี้และจอห์นนี่ เป็นเจ้าส้มที่สวยมาก ส่วนนี่อีธานค่ะ น้องเป็นแมวจรที่เดินมาสมัครงานที่ร้านเองน้องฉลาดสมเป็นแมวไทย
น้อง
แล้วก็กินเก่งมากค่ะ คาเฟ่นี้บอกเลยว่าแมวสวยทุกตัว ขนสะอาด ตัวนุ่ม และรับแขกสุดๆ ทุกตัวสามารถอุ้มได้นะคะ มาถึงน้องที่ขโมยหัวใจเราไป
คะ
นั่นคือเจ้าบักกี้ น้องน้อยของร้านซนสุด แต่ก็ยังกลัวพี่ๆอยู่นะคะ นิสัยเหมือนเด็กตัวเล็กๆเลยค่ะน้องเล่นเหนื่อย
ค่ะ
เราเลยลูบหัวกล่อม พอหยุดลูบนางลืมตามาสั่งให้ลูบต่อด้วย ฉลาดมากๆเลยค่ะ มีงานวิจัยบอกว่าการลูบขนแมวจะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน
การ
หรือฮอร์โมนแห่งความรัก ซึ่งช่วยสร้างความรู้สึกสงบผ่อนคลาย แล้วก็ความผูกพันค่ะ ใครอยู่ใกล้แถวนี้ หรือไม่ใกล้แถวนี้ แต่อยากเติมแมว ลองแวะมาหาน้องๆได้นะคะ ถ้าชอบคลิปไปเที่ยวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ
นี้